สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ เจอกันกับน้องไก่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้นะครับน้องไก่ฝากแนวทางดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เป็นแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ 2566 นี้นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เป็นเพียงแนวทางดีๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับก็จัดไปแน่นๆนะครับ ว่าไม่ชอบนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กับแนวทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องชอบแนวทางไหนนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ เดือนนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยากรู้ว่านะครับ วันนี้น้องไก่ฝากแนวทางอะไรนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ไปดูกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เจอกันกับแนวทางเลขเด็ดเลขดังนะครับ ของน้องไก่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้นะครับฝากแนวทางหวยรัฐบาลไทยให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เป็นเพียงแนวทางดีๆนะครับ ว่าชอบก็จัดไปแน่นๆนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กับแนวทางหวยรัฐบาลไทยของน้องไก่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ น้องไก่จัดให้นะครับ มี 3 ตัวบนกับ 2 ตัวล่างนะครับ สำหรับแนวทางชุด 3 ตัวบนวันนี้นะครับ น้องไก่จัดให้นะครับ มีเลขนะครับ 593 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แนวทางต่อไปนะครับ น้องไก่ขึ้นหนึ่งตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มีเลขนะครับ 594 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แนวทางต่อไปนะครับเป็นแนวทางเลขนะครับ กลับกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ น้องไก่จัดให้นะครับ มีเลขนะครับ 539 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แนวทางต่อไปนะครับ น้องไก่จัดให้นะครับ มีเลขนะครับ 935 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กลับนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ 359นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับก็ จัดไปแน่นๆนะครับ น้องไก่จัดให้ประมาณ4แนวทางนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในทางต่อไปนะครับชุด2ตัวนะครับ สำหรับในทางชุด2ตัววันนี้นะครับ น้องไก่จัดให้มีเลขนะครับ22 23 26 28กลับนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ29นะครับ สำหรับในทางหวยรัฐบาลไทยนะครับน้องไก่จะให้ประมาณ5ในทางนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับก็ จัดไปแน่นๆนะครับ สำหรับในทางหวยรัฐบาลไทยวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับก็จัดไปแน่นๆนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบในทางของน้องไก่นะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลใหม่ๆนะครับ จากช่องหวยไก่ป่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้นะครับมีโชคมีลาภนะครับถูกหวยนะครับแน่นๆเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับไม่ว่านะครับ3ตัวบน หรือว่านะครับ2ตัวล่างนะครับก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดือนนี้นะครับต้องรวยแน่ๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง มีโชคมีลาภนะครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ